ดูดวงประจำวันที่ 16 กันยายน ถึง 30 กันยายน 2566 ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม การงาน งานของคุณในช่วงนี้ อาจจะมีงานด่วนงานเร่งเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เป็นช่วงที่ไม่ได้มีเวลาให้ได้นั่งว่างสักเท่าไหร่ นอกจากนี้อาจต้องระวังความผิดพลาดจากเรื่องของเอกสาร หรือสัญญา รวมไปถึงตัวการเงินหรือบัญชีที่อาจทำให้คุณเดือดร้อนภายหลังด้วยเช่นกัน การเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณอาจได้ใช้จ่ายไปกับการเดินทางไกล และเรื่องของยานพาหนะ ซึ่งอาจได้จ่ายเป็นเงินก้อนใหญ่ และอาจมีโชคมาจากทางไกล ความรักสำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนต่างชาติเข้ามา ซึ่งเขาค่อนข้างจะตรงสเปคของคุณมากๆ แต่ต้องระวังว่าเขาอาจมีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนคนที่มีคู่ในช่วงนี้ต้องระวังว่าคนรักของคุณอาจมีเรื่องอะไรบางอย่างปิดบัง หรือต้องระวังเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามา สุขภาพ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับลำไส้ หรือช่องท้อง รวมไปถึงมดลูกและประจำเดือน